วันนี้มาร่วมเดินทางด้วยกันนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมนั่งรถไฟ พาเพื่อนๆไปวัดเขาบันไดอิฐนะครับ วัดหลวงพ่อแดง เพราะว่าปกติผมจะนั่งรถตู้ไป วันนี้บอกเส้นทางการเดินทางไปเช่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐนะครับ ติดตามและรับชม ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่หัวลำโพงนะครับ กำลังจะพาทุกคนเดินทางไป วัดหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐนะครับ ปกติแล้วผมก็จะนั่งรถตู้นะครับ ทุกคน ผมจะนั่งรถตู้ราคาร้อยกว่าบาทเลยนะ ไปวัดของหลวงพ่อแดงในแต่ละครั้ง เที่ยวนี้นะครับ เที่ยวนี้ผมจะลองนั่งรถไฟนะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งแรกนี่ครับ ตีตั๋วแล้วนะครับ ราคา สามสิบสี่ บาท เดี๋ยววันนี้เรามาเดินทางด้วยกันว่า เราจะไปยังไง เพราะว่าผมก็ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เดินทางด้วยรถไฟนะครับ ไม่รู้ว่ารถไฟจะไปจอดตรงไหน ใกล้วัดหลวงพ่อแดงหรือเปล่า วัดหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ เดี๋ยววันนี้เรามาร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ ถือว่าวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ จะ นำทุกคนเดินทางด้วยรถไฟไปวัดหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ไปครับเดินทางด้วยกัน ขบวนที่สองหกหนึ่งนะครับ ธรรมดา เดี๋ยวเราไป ขึ้นรถไฟกันนะครับ เห็นเขาประกาศว่า จะมาจอดแล้วนะครับ สำหรับใครจะเดินทางไปเพชรบุรีนะครับ นี่ทุกคน เป็น ชานชาลา ชานชาลาที่เจ็ดนะครับ นี่เราดูหมายเลขนะครับ วิธีดูนี่ ดูหมายเลขให้มันตรง นี่ขบวนรถที่สองหกหนึ่ง ออกเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนะครับ อ๋อ รถคันนี้ไปถึงสวนสนปฏิพัฒน์นะครับ รถคันนี้จะไปถึงหัวหินนะทุกคน แต่ผมจะลงที่เพชรบุรี แล้วก็จะต่อไปวัด หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ไกลไหมจากที่ผมจะลง ว่าเป็นครั้งแรกนะครับ นี่คือครั้งแรกเลย ก็จะเดินทางให้เพื่อนๆได้รับชมเผื่อมี หลายๆคนนะครับไม่มีรถส่วนตัวอยากนั่งรถไฟ ไปวัดหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ถ้านั่งรถตู้อยู่ที่พระรามสองก็ ถ้าผมจำไม่ผิดร้อยกว่าบาทนะทุกคนร้อยสี่สิบนี่แหละ แพงอยู่นะแต่ถ้านั่งรถไฟก็ ราคาสามสิบห้าบาทนะครับใครมี บัตร ประชารัฐนะครับก็ สามารถนั่งฟรีได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรา รอ รถไฟมาจอดก่อนนะครับจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ รถไฟมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเดินทางไปด้วยกันครับ นี่ครับรถคันนี้ไปถึงสวนสนปริพัฒน์นะครับหรือว่าหัวหินนะครับ ใครจะไปหัวหินก็รถไฟคันนี้ได้เลยนะครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ สถานีเพชรบุรีครับ ถึงประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ยังงงอยู่นะครับว่าผมจะนั่งรถอะไรไปต่อที่ วัดเขาบันไดอิฐนะครับ แต่ต้องถามคนแถวนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่นั่ง มา ด้วยรถไฟนะครับปกติก็นั่งรถตู้อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับ มาถึงวัดเขาบันไดอิฐแล้วเพื่อนๆโอ้ไกลมากนะครับจากสถานีรถไฟ ผมนั่งวินมอเตอร์ไซค์มา เจ็ดสิบบาทเพื่อนๆโอ้นึกว่าจะใกล้ <laughs> แต่ถ้ารถตู้จะอยู่ตรง โรงพยาบาลเพชรรัตน์นะครับจะใกล้กว่านะครับถ้านั่งรถตู้แต่ค่ารถตู้จะแพงกว่า ร้อยสี่สิบแต่ถ้านั่งรถไฟก็สามสิบห้าบาท แต่มาต่อไอ้มอเตอร์ไซค์นี่ เจ็ดสิบบาทนะครับ โอ้วันนี้คนเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามากราบขอพรหลวงพ่อก่อนนะครับ นี่ทุกคนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ เหรียญนี้สามร้อยนะครับ แล้วก็มีพระสมเด็จ หนึ่งร้อยนะครับ โอ้ตู้นี้ ตู้นี้เงินบริสุทธิ์สองพันนะครับ อ๋อนี่วัดทองนพคุณสร้างนะครับ เป็นหลวงพ่อแดงเหมือนกันนะครับแต่วัดทองนพคุณสร้าง นี่ นี่ ราคาหกพันก็มีนะ อืม เนื้อเงินบริสุทธิ์สองพัน เนื้อทองทิพย์หนึ่งพัน เนื้อขาปิ่นโตเลี่ยมกรอบห้าร้อยนะครับนี่ห้าร้อย อืมสวยสวยนะครับ ตู้นี้จะเป็นของวัดทองนพคุณสร้างนะครับนี่ อันนี้ก็ เจ็ดร้อยนี่หนึ่งพันนะครับ เหรียญย้อนยุคนี้สองร้อยนะครับ แล้วก็ขาปิ่นโตสี่ร้อย เนื้อนวะโลหะสี่ร้อยนะครับเนื้อทองแดงสองร้อย หลวงพ่อเจริญตั้งหน้ารถสามร้อยห้าสิบนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกรุ่นเศรษฐีเงินล้านปีหกหกนะครับหลวงพ่อแดงแล้วก็หลวงพ่อเจริญนะครับ อ๋อตู้นี้ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าเป็นของทางวัด ทองนพคุณนะครับนี่ มีพระสมเด็จด้วยนะหนึ่งร้อยแล้วก็พระสมเด็จเป็นชุดนี้สามร้อย ล็อกเก็ตหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนี่ก็ร้อยห้าสิบนะครับผ้ายันก็สี่สิบ สติกเกอร์ห้าสิบ แล้วก็หกสิบนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ เศรษฐีเงินล้านแปดสิบนะครับ นี่ครับทุกคน เป็นวัดทองนพคุณจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นของทางวัดนะครับนี่ นี่มีเหรียญสี สีเงินแล้วก็ สีลมดำนะครับ ก็มีราคาตั้งแต่สองร้อยแล้วก็ สามร้อยนะครับ ถ้ายันนี้หนึ่งร้อยนะครับ โอ้เหรียญนี้สวยนะครับทุกคน เหรียญนี้สองร้อยบาทนะครับ เหรียญนี้สี่ร้อยนะครับ เป็นเหรียญออกรูปไข่ ส่วนเหรียญนี้ก็สองร้อยบาท ปีสองพันห้าร้อย นี่ปีไหนครับอาจารย์
ปีหกหกครับ
ปีหกหก นี่รุ่นนี้จะปีหกหก
ย้อนยุค
เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ ราคาก็มีตั้งแต่สองร้อย
ร้อยสี่สิบสี่ปี
อ๋อ ที่ระลึกครบรอบชาตกาลร้อยสี่สิบสี่ปีนะครับ ตรงนี้จะเป็นล็อกเก็ตนะครับ นี่สองร้อยนะครับ ก็มีเหรียญนี้ก็มีราคาตั้งแต่สี่ร้อย สามร้อย แล้วก็สองร้อยนะครับ นี่ก็ปีเดียวกันเหรอครับ
ปี อันนี้ปีหกหนึ่ง
อ๋อ นี่ปีหกหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น รูปนะครับ พร้อมกรอบหลวงพ่อแดงนะครับ แล้วก็มี ผ้ายันนะครับ ส่วนวัดเขาบันไดอิฐนะครับ จะมีพิธีทอดกฐินนะครับ ถ้าใครมีโอกาสก็มาได้นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอเชิญร่วมทอดกฐินสามัคคี วัดเขาบันไดอิฐ ตำบลไร่ส้ม อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็มากันได้นะครับนี่ เพื่อสมทบทุนบูรณะซ่อมแซมอุโบสถและก็ถนน ถนนทางขึ้นวัดนะครับ ก็มาร่วมบุญกฐินกันได้นะครับ สำหรับใครที่จะ มีเวลาอยากมาทำบุญ ที่วัดหลวงพ่อแดงนะครับ วัดเขาบันไดอิฐ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ มากันได้นะครับ นี่ก็คือวัตถุมงคล ที่มีอยู่ที่วัดเขาบันไดอิฐนะครับทุกคน หลังจากผมพาทุกคนชมวัตถุมงคลและก็บอกเส้นทางการนั่งรถไฟ มาที่วัดเขาบันไดอิฐนะครับ วันนี้ไม่ได้ขึ้นไปไหว้ พระองค์ใหญ่บนเขานะครับ เพราะผมเดินไม่ค่อยไหวแล้ว เดี๋ยวพาเข้าไปชมถ้ำก็แล้วกัน
บริเวณ
ตามผมมาครับ
วัดเขาบันไดอิฐนะครับ ตรงนี้ก็ถ้ำนะครับ เคยพาเพื่อนๆเข้าไปชมบ่อยนะครับ
นี่ก็คือการเดินทางมาวัดเขาบันไดอิฐด้วยรถไฟนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกัน ที่เดินทางด้วยรถไฟ สรุปนะครับ นั่งรถไฟจากหัวลำโพง ราคา สามสิบห้า บาทมาถึง สถานีเพชรบุรีนะครับ และก็ ต่อด้วยมอไซค์ เจ็ดสิบ บาทนะครับ ถึงวัด วันนี้ขอบคุณมากๆครับใครจะเดินทางก็ลองมาดูนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ